มาแต่ช้านานมีขอทานยากจน
เรียกไปเออเรียกไปละ
มนอับเช้าอยู่สามคนตายายลูกชายเรา จึงส่งเขาให้เรียนเขียนวิชาจะตัดความแต่เพียงย่อ ต่อไปนี้ ลูกชายที่ไปเรียนเพียรนั้นนะ พอได้ดิบได้ดี มีวิชา จนมีพัน รยาที่ร่ำรวยต่างทำมาหากิน ทุกสินค้า อยู่กับพันรยา ที่แสนสวยจนลืมตาลืมยายเมื่อได้รวยหลงความสวยของเมียจนเสียคน อยู่วันหนึ่งกังวลจิต คิดขึ้นมา นึกถึงบิดอนมารดาให้สับสนจึงเอ่ยชวนภรรยาเมียหน้ามนลงเรือยนต์ที่ซื้อชื่อ เพกา เมื่อพ่อแม่รู้ข่าวลูกเจ้ากลับ นั่นไปรับจับหมู นั่นมาฆ่า ทำด้วยความสับสน ของคนชรา ลงเรือมาด้วยรักปักดวงใจ เมื่อเรือน้อยลอยถึง เรือเพกรา เรียกลูกจ้าลูกแม่ อยู่ที่ไหน แม่เรียกลูกด้วยรักปักดวงใจ ด้วยห่วงใยแต่ลูกทุกเวลาควายเมื่อลูกเมื่อมองเห็นแม่
น่าหรอว่าตีปลูกยังอ่ะ
ก็